คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพามา ดูสินค้าที่พ่อเพลินสั่งจาก Lazada นะครับว่าเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าสินค้าตัวนี้คืออะไรครับ นี่เลยครับ สินค้าตัวนี้จะเป็น สว่านนะครับ แบบไร้สายนะครับ ก็จะมีแบต2ก้อนให้นะครับนี่ครับ มีแบต2ก้อน อันนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นข้องอนะครับ เวลาเราขันน็อตนะครับ ตรงที่แคบ เราเข้าไม่ถึง เราก็ใช้ตัวนี้ ได้เลยนะครับ ก็จะมีของแถมให้นะครับ นี่เลยครับของแถมเพียบเลยครับ ก็จะมีหกเหลี่ยม เบอร์11เบอร์13เบอร์12เบอร์10แล้วก็เบอร์เล็กก็มีครับ เบอร์เล็กๆก็มีเบอร์5นี่เลยครับเบอร์6เบอร์7เบอร์8ปิดท้ายด้วยเบอร์9ครับ ส่วนตัวขันก็จะมี นี่นะครับ หกเหลี่ยม2 3ตัวเลยครับ4ตัวหกเหลี่ยม4ตัวก็จะมีหัวเล็กหัวใหญ่ อย่างละ2ตัวนะครับ แล้วก็แบบแฉก2อัน แบบเล็กแบบใหญ่ครับ ยังไม่หมดนะครับก็จะมีดอกสว่านให้นะครับ สำหรับจอไม้ มีดอกใหญ่ให้ครับดอกเล็กให้ นี่ครับ ให้หมดเลยครับ แถมมา6แถมมาให้6อันนะครับ ดอกสว่าน คุณผู้ชมอยากรู้ราคาหรือยังครับ ราคานี้ก็ไม่แพงครับ ไม่แพงมากนะครับ เป็นราคาประหยัดนะครับ ราคานี้อยู่ที่300กว่าบาทนะครับ 369 บาท ฟรีค่าจัดส่ง เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันเลยนะครับ ว่าใช้แบบไหน อันนี้พ่อเพลินก็จะเก็บเข้ากล่องนะครับ มันจะมี บอกเลยครับว่ารุ่นไหนรุ่นไหนใช้ไว้ตรงไหนนะครับ นี่นะครับของแถมทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบตนะครับ แบบไร้สาย เรามาใส่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะออกก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆดึงครับ มันจะหลุดเองนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ก็จะปรับได้ 12 ระดับนะครับเนี่ยครับ ความแรง 16 ระดับครับ 18 ระดับนะครับ ก็จะมีแบบกระแทกก็มีครับนี่ครับ แบบกระแทก เดี๋ยวเราลองเจาะไม้ดูนะครับ นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เข้าง่ายมากนะครับ ไม่ต้องใช้ออกแรงเยอะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เป็นไม้เนื้อแข็งครับ ยังเข้าเลยครับ อันนี้จะเป็นระดับหนึ่งนะครับนี่ครับ ระดับที่2เดี๋ยวเราลองระดับ2นะครับ เมื่อกี้เราใช้ระดับ1ไปครับ นี่ครับ เข้าง่ายมากเลยครับ ระดับ2นะครับ ระดับที่1นะครับมันจะเบา มันจะค่อยๆปั่นเข้านะครับนี่ครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นระดับ2ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นตัวขันน็อตนะครับ เดี๋ยวเราลองมาขันน็อต ตะปูเกลียวด้วยกันนะครับ นี่จะเป็นตะปูเกลียวนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวลองขันดูนะครับ ถ้าหัวตะปูเกลียวใหญ่เราก็ใช้อันใหญ่นะครับ ก็จะเปลี่ยนขึ้นได้ครับ มันมีหลายรุ่นให้เราเปลี่ยนครับ ครับ เนี่ยครับ สว่าน แบบ ไม่ใช้ไฟฟ้าใช้แบตเตอรี่ ยี่ห้อบอนซ่า ก็ใช้ได้พอสมควรนะครับ แต่ว่าจะทนหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ น่าจะทนนะครับผม เพราะว่ารับประกัน1ปีครับ ถ้าสินค้ามีปัญหายังไงก็สามารถเปลี่ยนได้เลยครับนี่ครับ อันนี้พ่อเพลินสั่งมาใช้ สำหรับในบ้านของเรานะครับ ถ้าใช้ไขควงขันก็ยากหน่อยครับ เวลาเจาะไม้เจาะอะไร เราไม่มีสว่าน เราก็ใช้ไขควงหู ทำให้มือเราแตกได้นะครับ คุณผู้ชมก็หาลองซื้อมาใช้ได้นะครับ มันก็มีหลายยี่ห้อนะครับใน Lazada นะครับ ส่งไวแป๊บเดียวก็ถึงครับ ประมาณ 3 วัน ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ